สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรัก ของชาวราศีเมษและลัคนาเมษนะคะ ประจำช่วงวันที่ 1 ถึง 15 ตุลาคมนี้นะคะ เรามาดูกันว่าความรักจะเป็นยังไงบ้างเนาะ การนับราศีนะคะ ก็จะเป็นการนับแบบตะวันตก สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลยนะคะ โอเค เรามาดูคนโสดกันดีกว่า คนโสดเนี่ยจะมีใครเข้ามาบ้างไหมนะ ความรักคนโสด 7 ดาบ นะคะ 5 ไม้เท้า แอบรักเขานะคะ หลงรักเขา แต่เหมือนกับว่า ใจนึงแบบ คือเหมือนรู้แบบสับสนอยู่ในใจอะค่ะ ในความรู้สึก feeling ของการแอบรักครั้งเนี้ย เหมือนเราต้องชั่งใจอยู่อย่างนึง เหมือนกับว่าคุณรู้สึกในความคิด ที่มันแบบ มันตีกันในหัว ทั้งสองสิ่งคือความเป็นไปได้กับความเป็นไปไม่ได้ ในความรู้สึกคุณเหมือนกับว่าคุณเนี่ยจะยอมแพ้แล้วกับความรักครั้งนี้ เหมือนคุณรู้ว่าลึกๆอะว่ามันแบบ มันไม่น่าจะมีปลายทาง มันไม่น่าจะมีแบบจุดหมายตรงนั้นแล้ว มีความคิดที่จะ ตัดใจนะคะ มีความคิดที่จะตัดใจสำหรับคนโสด ด้านการแอบรักเนี่ย เด้งขึ้นมาค่อนข้างชัด ทีนี้เรามาดูคนที่คุณแอบรักดีกว่าว่าเขาเป็นยังไงนะคะ สถานการณ์ของเขาคนนั้น Queen of Pentacles นะคะ Judgment ค่ะ The Fool นะคะ Queen of Swords นะคะ แล้วก็ Chariot นะ คนคนนี้นะคะ เขาเป็นคนที่ ส่วนตัวนะ เขายังรักอิสระ เขายังรู้สึกว่าไม่ต้องการการผูกมัดหรือการคุยของเขาเนี่ย คือไม่ได้มีความรู้สึกว่า แบบว่าจะต้องมีการ คอมมิตเมนต์ในอนาคต หรือว่า เป็นความรักที่แบบอิสระอะค่ะ คือคุยไปคุยไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย ถามว่ารู้สึกกับคุณยังไงนะ คือ ตัวเขาอะ เขาก็ไม่รู้คำตอบของตัวเองเหมือนกันว่าเป้าหมายในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย เขาจะไปทางไหนหรือทิศทางไหนนะ เขาก็ยังงงๆกับตัวเองอยู่ ทีนี้เรามาดูความรู้สึกที่เขามีต่อคุณดีกว่า 3 ดาบ Hierophant นะคะ 4 ดาบ คือมันนิ่งมาก คือดูแล้วอะ คือเหมือนอย่างที่บอกค่ะว่า เหมือนคุณก็รู้อยู่แล้วลึกๆในใจว่ามันอาจจะเป็นไปไม่ได้ ว่าเขาอาจจะไม่ได้รู้สึกเหมือนกันกับเรา หรือว่าจะมีเป้าหมายเดียวกันอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็นะ 3 ดาบ 4 ดาบ Hierophant คือมีให้ความเป็นเพื่อนหรือความรู้สึกดีในลักษณะที่ไม่ได้เป็นไปในด้านของความรักนะคะ จะเน้นไปเรื่องนี้นะ ทีนี้เรามาดูซิว่า แล้วคนโสดเดี๋ยวจะมีใครเข้ามาบ้างไหมนะ เดี๋ยวดูก่อน คนโสดจะมีใครเข้ามาบ้างไหมคะ ชาวเมษ Empress ไม่มีใครเข้ามาเลยนะ ถ้ามีก็จะเป็นคนที่มีเจ้าของนะคะ คนที่มีเจ้าของอยู่แล้วเข้ามาชอบเราหรือมาแบบทำให้เรารู้สึกดีกับเขานะคะ แต่มันก็เป็นความสัมพันธ์ที่เป็นไปไม่ได้สุดท้ายก็ต้องตัดใจอยู่ดีสำหรับคนโสด 15 วันนี้อาจจะต้องแบบ จะเป็นฟีลแบบดาวๆนิดนึง หรือเหงาหงอยนิดนึง หรือแบบอาจจะสับสนกับความรู้สึกของตัวเองที่แบบใจดึงแบบอยากจะ คุยต่อหรือจะยังไงดี ใจนึงก็แบบรู้สึกว่าจะต้องตัดใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่จบด้วยความที่อาจจะต้องตัดใจจากความรู้สึก ที่เรารู้สึกให้กับคนคนนั้นนะคะ ทีนี้ คนคนนั้นเขามีอะไรอยากจะบอกคุณไหมผ่านไพ่นะคะ คนที่คุณรู้สึกเนี่ย เขามีอะไรจะบอกคุณหรือไม่ Queen of Cup นะคะ The Fool The Fool อีกแล้ว โอเค อย่าคาดหวังกับอะไรนะคะ ใช้ชีวิตของคุณไป เขาเองก็ คือแบบ มันก็คือ ก็รู้สึกดีนะที่แบบคุณรู้สึกดีกับเขาอะ แต่ว่าเขาก็ไม่สามารถที่จะ เป็นไปอย่างสิ่งที่คุณต้องการได้นะคะ 5ถ้วย ความเสียใจ The Moon <coughs> คือสิ่งที่ ไม่สามารถเป็นไปอย่างที่ฝันหรือแบบมันเป็นลักษณะของการผิดหวังนะคะ แล้วตัวเขาก็แบบ เป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนที่แบบโปรยเสน่ห์ไปเรื่อยนะคะ ดังนั้น อาจจะทำให้คุณรู้สึก ไม่สมหวังได้ในอนาคต ก็เลยมองว่าโอเค ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่อาจจะต้องทำใจอยู่กับตัวเองนะคะ รักตัวเองก็หันกลับมาเทความรักกับตัวเอง ให้แข็งแกร่งกว่านี้นะคะ เดี๋ยวความรักดีๆก็จะเข้ามาเองค่ะ มันจะเป็นช่วงเวลาของมันเองเนาะ ไม่ได้แปลว่าทั้งชีวิตนี้จะไม่มีแบบความรักมันจะแย่ไปตลอด ไม่ใช่นะ มันก็มีขึ้นมีลงเป็นปกตินะคะ ให้เราแบบตั้งการ์ดตั้งรับเนาะ โอเคนะคะ ทีนี้ไพ่สรุปนะคะ จะว่ายังไงสำหรับคนโสด ไพ่สรุปนะคะ 7ถ้วย 5ไม้เท้า ความคิดมากนะ ช่วงนี้จะคิดมาก คิดเยอะ คิดแยะ คิดเกี่ยวกับแบบอนาคต เกี่ยวกับความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่อาจจะเหงาหน่อยนะคะ สุดท้ายเราอาจจะต้องอยู่กับตัวเองนะคะ คุยแบบสื่อสารกับตัวเอง ปลอบใจตัวเอง ให้กำลังใจตัวเองอย่างนี้นะคะ เป็นช่วงเวลาความเหงาของชาวเมษเลยแหละนะคะ ต่อไปค่ะ CMC จะบอกอะไรนะคะ จริงใจไม่จริงโจ้ คุณจริงใจกับเขาแหละแต่ว่าเนี่ยหวั่นไหวเป็นความรู้สึกหวั่นไหวเป็นความรู้สึกที่แอบรักแล้วก็เหมือนตีกันในหัวว่าแบบ จะเอายังไงดีแบบจะรู้สึกกับเขาต่อไปดีหรือเปล่านะแค่เธอที่ต้องการนะคะ แค่เขาแหละที่ต้องการ คือเราต้องการเขานะแต่ว่าเขายังไม่ได้ต้องการเราแบบยังไม่ได้ต้องการใคร คุยไปเรื่อยเปื่อยนะคะ ให้ความรักนะคะ Heart to Heart Conversation ค่ะ Wedding นะคะ Finance and Career ช่วงนี้ทำงานทำเงินไปค่ะ หางานหาเงินปั๊มเงินปั๊มงานไปเลยค่ะ เต็มที่กับงานไปเลยเนาะ เรื่องความรักคือ Heart to Heart Conversation เราอาจจะต้องกลับมาซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเองนะคะ คุยกับตัวเองนั่นแหละ คุยกับเขาไม่ได้ก็คุยกับตัวเราเองนะคะ เรื่องของการ commitment ในช่วงนี้ก็พักไว้ก่อนเนาะ ยังไม่มีเกณฑ์ในลักษณะนั้นนะคะ commitment กับงาน commitment กับเงินไปนะคะ งานเงินน่าจะดีขึ้นในช่วงนี้ด้วยนะคะ โอเค คนโสดก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ คนมีคู่ค่ะ เรามาดูซิว่าสถานการณ์ของคนมีคู่นั้นเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ชาวเมษ Page of Pentacles King of Cups Tower นะคะ Strength ค่ะ แล้วก็8ถ้วยให้ระวังความรู้สึกของตัวเองนะคะ แล้วก็อารมณ์ร้อนนะคะ การพยายามควบคุมความสัมพันธ์หรือจัดการกับปัญหาเนี่ยต้องใช้สติให้มากๆเลย อันนี้เตือนเลยนะคะ เพราะว่ามีเกณฑ์ที่จะความรักพังได้เลยนะคะ ระวังอารมณ์ นะคะ ความคิดแล้วก็ในเรื่องของคำพูดต่างๆนะคะ มีเกณฑ์ แบบไม่คาดฝันอะมันมีสถานการณ์อะไรบางอย่างเข้ามาทำให้เกิดปัญหาโดยที่เราไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ปี๊ดแตกคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ อันนี้ก็ระวังนะ ระวังเลยนะคะ สถานการณ์แนวนี้จะเกิดขึ้น ทีนี้ด้านคนรักของคุณล่ะคะ สถานการณ์จะเป็นยังไงบ้าง Temperance นะคะ Queen of Pentacles 2ไม้เท้า Wheel of Fortune นะคะ The Star ค่ะ เขาพยายามที่จะ balance นะ balance อารมณ์ของคุณ balance ความสัมพันธ์ balance ปัญหา เขาพยายามที่จะใช้สตินะคะ คนคนนี้ค่อนข้างนิ่งกว่าตัวคุณนิดนึงนะคะ พยายามที่จะเนี่ย คือการแบบปรับสมดุลของอารมณ์ ปรับสมดุลสถานการณ์ พยายามคลี่คลาย พยายามที่จะแบบทำให้มันปกติที่สุด ให้มันนิ่งให้ได้มากที่สุดนะคะ เพราะเขาค่อนข้างที่จะแบบ เล็งไปที่อนาคตมากๆเลยอะว่าแบบ จะทำยังไงประคับประคองความสัมพันธ์นี้ยังไงให้มันไปรอดนะคะWheel of Fortune อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ หรืออย่างที่บอกว่ามันมีปัญหาที่เกิดขึ้น แต่ตัวเขาเนี่ยพยายามที่จะประคับประคองแต่ตัวคุณอาจจะหันหลังหรือว่าแบบรู้สึก มันไม่ไหวกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าปัญหามันน่าจะเป็นปัญหาอะไรนะคะ ขอขยายความปัญหาหน่อยค่ะ ปัญหาที่เกิดขึ้นกับคนมีคู่ชาวเมษ 5เหรียญนะคะ Temperance ความสัมพันธ์ที่มันไม่สมดุลนะคะ คือการวิ่งไล่หรือการรู้สึกว่าแบบไม่ได้รับการเติมเต็ม อย่างที่คิดเอาไว้ ความคิดมากคำพูดอีโก้นะคะ งานเยอะ จนแบบไม่ค่อยมีเวลาให้เมษเลยนะคะ อยากที่จะสวีท แล้วก็ช่วงนี้อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะคะ เรื่องปวดหัว ความคิดมาก อันนี้ก็เป็นปัญหาเหมือนกันนะคะ ต่อไปค่ะ ความรู้สึกของคนรักของคุณที่มีต่อคุณนะคะ จะเป็นอย่างไร 9ดาบค่ะ 7ถ้วย เขาเครียดนะ เขาก็คิดมาก แต่เขาพยายามที่จะนิ่ง เนี่ย พยายามที่จะนิ่งเพื่อที่หลีกเลี่ยงการทะเลาะ หรือถ้ามีการทะเลาะเขาเลือกที่จะนิ่งนะคะ เราอาจจะงงว่าแบบ เอ้ย ทำไมไม่มีแบบว่า ไม่มี reaction มากมายจากเขา เขาเลือกที่จะนิ่ง เพื่อที่จะไม่ให้มันรุนแรงไปมากกว่านี้นะคะ แต่เขาก็กังวลเหมือนกันกับความสัมพันธ์ ต่อไปค่ะ ไพ่สรุปนะคะ ไพ่สรุป ของคนมีคู่ชาวเมษนะคะ จะเป็นยังไง Nine of Swords นะคะ Page of Wands The Star นะคะ 8 เหรียญ The Fool ปล่อยวางบ้างนะคะ เดี๋ยวปัญหาตรงเนี้ยมันจะผ่านไปนะคะ ใน 15 วันนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องคำพูดหรือว่าเรื่องความคิดนิดนึงนะคะ ก็พยายามควบคุมนะคะ แล้วก็ ความไม่สมดุลในความสัมพันธ์ต่างๆ ก็ต้องปรับ ต้องจูนกันนิดนึงนะคะ ความรักก็เดี๋ยวจะดีขึ้นหลังจากวันที่ 15 ขึ้นไปนะ สำหรับคนมีคู่นะคะ ต่อไปค่ะ CMC จะบอกอะไรเพิ่มเติม คู่กัน เขาก็ยังรักยังแคร์คุณอยู่อะ งี่เง่าไปนิด ช่วงนี้เป็นช่วงงี่เง่าของชาวเมษเลยแหละนะคะ หรืออาจจะไพ่สลับกันได้นะคะ ดีไม่พอนะ น้อยใจบ้างอะไรบ้างนะ อารมณ์แบบ เหมือนคนมีประจำเดือนนะคะ ขึ้นขึ้นลงลงนิดนึงนะ ไพ่ความรักจะบอกอะไรนะคะ Soulmate Retreat นะคะ Past Life Relationship ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มันเป็นลักษณะของ Soulmate เป็นลักษณะของ Twin Flame นะคะ เป็นคู่จากอดีตชาติที่วนกลับมายังไงเนี่ย CMC ก็บอกว่าคู่กันยังไงคู่เนี้ยต่อให้แบบว่าห่างกันไปเดี๋ยวก็จะวนกลับมาอีกนะคะ หรือมีปัญหาอะไรเดี๋ยวก็จะเคลียร์ได้ ก็จะผ่านไปด้วยกันได้อยู่ดีนะคะ โอเค สำหรับคนมีคู่ก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน สถานการณ์ความรักจะเป็นยังไงบ้างคะ Devil มีเรื่องของบุคคลที่3เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ หรือว่ามีเรื่องของตัวเลือกที่ทำให้ยังไม่สามารถที่จะ commitment ได้ หรือความสัมพันธ์ก็ยังคลุมเครืออยู่นะคะ ยังไม่ชัดเจนนะคะ The Sun เหมือนความพร้อมที่จะชัดเจน แต่มันก็ยังมีอุปสรรค มันยังมีเรื่องราวที่ทำให้ความสัมพันธ์ยังคลุมเครืออยู่ รวมไปถึงความรู้สึกด้วยเหมือนกันนะคะ ทีนี้ด้านคนคุยของคุณนะคะ สถานการณ์ของเขาเป็นยังไงบ้าง กว่าจะดีลลิ่งกับชาวธาตุน้ำนะคะ ได้แก่ราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ มีนกรกฎหรือพิจิก เขาสับสนนะคะ เขาสับสนกับความรู้สึกของตัวเองนะ อยากเก็บเอาไว้ทุกคนแหละ รักพี่เสียดายน้องนะคะ แต่ก็ นี่แหละมันเป็นจุดที่ทำให้เขาไม่สามารถที่จะคอมมิตเมนต์กับเราได้ เพราะเขายังไม่รู้เลยว่าเขาจะไปทางไหน เลือกคนไหนดี เลือกคุณหรือเลือกอีกคนนึงดีนะคะ สับสนกับความรู้สึกของตัวเอง ต่อไปค่ะ เรามาดูความรู้สึกที่เขามีกับคุณ เขารู้สึกยังไง ลึกๆแล้วขอไพ่ เปิดความรู้สึกของเขาหน่อย บางคนน่ะ ไม่รู้ตัวเองจริงๆว่าแบบรู้สึกยังไง แต่ลึกๆภายใต้จิตใต้สำนึกอะรู้อยู่แหละ นะคะ ขอดูจิตใต้สำนึกของเขาหน่อยว่าเขารู้สึกยังไงกับชาวเมษ Justice นะคะ Page of Wands The Fool เขาแบบ ความจริงจัง มีสิทธิ์ที่คุณจะต้องปล่อยคนคนนี้ไปนะคะ เพราะเขาไม่ได้จริงจังกับเรา จริงใจไม่จริงจังอะ รู้สึกดีนะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วอาจจะไปไม่ได้ดั่งฝัน มีสิทธิ์ที่คุณจะเจ็บจากคนคนนี้ด้วยอะนะคะ โอเค ต่อไป มาดูไพ่สรุปเลยนะคะ ว่าเป็นยังไง ขอดูไพ่สรุปของ คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวเมษนะคะ Justice สิ่งที่จะต้องตัดสินใจระหว่างสิ่งสองสิ่งที่จะ commitment กับการเลือกนะคะ สุดท้ายเราอาจจะต้องปล่อย หรือบางคนอาจจะประวิงเวลาไปอีกนิดนึงนะคะ แต่สุดท้ายเราก็เลือกที่จะเจอโอกาสใหม่ดีกว่า เจอคนใหม่ที่ดีกว่า เพราะว่าจะมีคนใหม่เข้ามาด้วยเหมือนกันนะคะ ต่อไปค่ะ CMC จะบอกอะไรนะคะ คิดยังไง หลอกดาว รักนะแต่ไม่แสดงออกนะคะ คิดว่าน่าจะมีคนที่แอบชอบคุณอยู่ แต่คุณไม่รู้ อย่างที่บอกว่ามันจะมีคนใหม่เข้ามานะคะ หลังจากวันที่ 15 นะคะ ต่อไปค่ะ ให้ความรัก จะบอกอะไรกับคุณ Let your friend help you นะคะ Forgive and learning You deserve love ค่ะ ให้อภัยแล้วก็ให้โอกาสตัวเองได้เจอกับความรักที่ดี ความรักใหม่ๆ ความรักที่เขาพร้อมที่จะ commitment หรือความรักที่เขาจะมีเป้าหมายหรือปลายทางเดียวกับคุณจะดีกว่านะคะ คนคนนี้น่าจะเข้ามาผ่านเพื่อนของคุณนะ โอเคค่ะ คลิปของชาวเมษก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ